กดเลย
โอ้อันนี้อะไร
เลย
อร่อย
อ่ะ
แต่ว่า
เลยอ่ะ
ขอดูขอดูขอดูหน่อยหูยเอามาจากไหนอ่ะเยอรมันก็มีขอดูหน่อยอันนี้อะไรเอามาถือมา
อันนี้ก็ไปตกมาเหมือนกันเนี่ย
อันนี้ก็จากนอร์เวย์
โอ
เออ้จากนอร์เวย์
จากนอร์เวย์
จากนอร์เวย์
ใช่
อย่าบอกใครนะว่าเราอ่ะมาเจอกันสามคนวันนี้
ใช่
อย่าไปบอกใครห้ามบอกนะ
ห้ามบอกนะ
โอ้อันนี้อะไรอ่ะขอดูขอดูขอดูหน่อยหูยเอามาจากไหนอ่ะเยอรมันก็มีอะไรดีๆกินมา
อร่อยแต่ว่า ไปตกมาจากสเปน
โอ้ยไปตกมาจากสเปนนี่ขอดูหน่อยอันนี้อะไรเอามาถือมา
อันนี้ก็ไปตกมาเหมือนกันเนี่ย
อันนี้ก็จากนอร์เวย์
โอ
เออ้จากนอร์เวย์
จากนอร์เวย์
จากนอร์เวย์นะ
ใช่เพราะว่านอร์เวย์นี่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ
ปลานี่เยอะมาก
อย่าบอกใครนะว่าเราอ่ะมาเจอกันสามคนวันนี้
ใช่
อย่าไปบอกใครห้ามบอกนะ
ห้ามบอกนะ
มีเคล็ดลับยังไงอ่ะมันถึงแบบดูสิดู มันถึงแบบ
นุ่มด้วยเนาะ
นุ่มนะ
นุ่มเด้งแล้วก็ดูสด
อืม
มันพี่ทำยังไงมันเนี่ยหรือว่าเอามาเฉยๆแล้วมาหั่นกินเลยหรือว่ามันมันต้องหั่นอะไร
โอเค ไม่ พี่ก็ไม่ได้รู้เรื่องอันนี้นะพี่ก็โทรไปถามพวกสายกิน <laughs> ก็คือน้องสาวเพนสีของพี่เนาะ
เออ อืม
อืม
เขาก็บอกว่าให้ล้างให้สะอาดแล้วก็ให้เอามาคลุกกับซีอิ๊วดำ
อืม อ
คลุกให้ทั่
อืมนะ
ืมอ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 ืม
วเลยคลุกกับซีอิ๊วดำจากนั้นก็ใส่เตาอบ
ใส่ ไม่ได้ใส่อะไรใช่ไหม
พี่ก็เอาไป ไม่ใส่อะไรไม่มีเกลือไม่มีพริกไทยไม่มีไม่มีอะไรเลยนะเลยนอกจากซีอิ๊ว
อืม
อืมนอกจาก
ดำจากนั้น
อืม
ซีอิ๊ว
ก็
อืมอืม
ไปใส่เตาอบหนึ่งร้อยเก้าสิบองศาไฟบนล่างอบ
อืม
กี่นาทีคะ
อืม
สี่สิบนาทีเป็นอัน
โอเค ร้อยเก้าสิบองศาไฟบนล่างขีดข้างบนและขีดข้างล่างเพียงแค่สี่สิบนาทีก็จะออกมาเป็นสภาพแบบนี้
ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็วางเขาเนี่ย
อืม
ว้าวว้าว
เอ่อในเตาอบเรามันจะมีสองสามชั้นเราวางเขาชั้นล่างสุดเลยเพราะว่า
อืม ชั้นล่างสุดโอเค
ถ้าไปวางบนสุดเดี๋ยวเขาจะไหม้
อืมโอเค
อืมอืม
นุ่มเนาะ
นุ่ม
นุ่ม
คุ้มเลย
ฟินค่ะ
อร่อย
เออฟิน
ฟินว้าวว้าวว้าว
ว้าวเลยเนาะ โอเค
ไม่พี่หนูพกไอ้บัตรไอ้ฉีดวัคซีนมาแล้ว
เอาแต่หนูอะพกแล้วแต่เราอะยังไม่มี
หนู
แต่เรายังไม่มี
ตอนนี้ไปไหนต้องพกบัตรนี่อันนี้มินนี่เขาทำเตรียมไว้ให้
เออดูสิ
ใช้ปลากระป๋อง
อืมอันนี้เขาเรียกว่าน้ำยาป่าใช่ไหม
ใช่แต่ว่าใช้ปลากระป๋องปลาทูน่านะปลาทูน่า
อื มหอม
หาซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ต ส่วนลูกชิ้นจากร้านหนูเอง
เขา เขาบอกว่าล้างดีๆนะเขาบอก
เอาจากร้านหนูเองเหรอแหมนี่น่าแหละหนูจะได้โฆษณา
เขาบอกว่าล้างดีๆนะหนวดมันนะ
ล้างดีๆแล้วจ้ะ
เพราะว่าทรายเยอะอืม
อันนี้ครั้งแรกในชีวิตนะเนี่ยที่จะได้กิน
หมักกับซีอิ๊วหมักกับซีอิ๊ว
อืมเดี๋ยวหั่น
เรียกเด็กๆมาดูหน่อยดิ
นี่วาซาบิ วาซาบิ
อยากให้ลูกมันมาเห็นอะ
แล้วก็ soy sauce
อ๋อ อันนี้หาได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตสำเร็จรูป
แล้วก็นี่นี่ก็เดี๋ยวโรยเลยเออ
อันนี้ขาดไม่ได้นะคะต้องมาคู่กัน
เดี๋ยวเอาออกก่อนนะอันนี้เอาก่อนจะกินอาหารทะเล
อีพรีม มาเยือนถึงเยอรมัน
แม่ ถ้าจะกินอาหารทะเล
อันนี้ขอก่อนนะคะ โอ้ยมันจะเย็นๆน่ะ
ล้างมือสะอาดสะอาดเด้อ
ล้างแล้ว
โอเค
อืมล้างแล้วเด้อ
มีเขียงใหญ่บ่
อืม
โมมี่
อื
บ่มีบ่มีมีที่เขียงอันเนี้ยเดี๋ยวบ่
ม
เออเอ้ยมัน
ทางบ้านนี่มีอันเนี้ยเดี๋ยวบ่
อืม
บอมันมีเออ
อันนี้บ่ต้องเอาใส่จานอันเนี้ยวางตรงนี้มันฟิน
ไม่ต้องอย่างนี้แหละ อืมเอา
เอาเหรอ
ตัดไปจิ้มไป
ง่าย
เอาเหรอ ได้เหรอ
เจอกันมีแต่เรื่องกิน
เธอลืมเอาถุงมือมา มีอีกอันไม่เขียนมีแต่อันนี้ใช่ไหมใส่ตู้เย็นไว้ก่อน
เอาไหม
เอามีดคมกว่านี้มีดหั่นปลามันต้องคม
อะไรว่า มีอันนี้ด้วยเหรอ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วยเหรอเนี่ย
ซีฟู้ดใช่
โอ้ย กินตั้งแต่เก้าโมงเช้า
ไอ้สากกระเบือน่ะที่รับมีดของคนไกลบ้าน นั่น นี่ สดมากเลยนะไปซื้อมาเนี่ย
มินเป็นดึงหูไอเลออนมาหน่อยดิ
เลออน
ดึงหูเลออน
แงดึงเลยเหรอ
เอาไอเอาอีกที่หนึ่งห่อเก็บไว้ก่อนเย็นๆ
มันต้องอยู่ในที่เย็นตลอดใช่ไหม
ใช่ใช่
แช่แข็งยิ่งดีเชื้อโรคจะได้ตาย
ใครจะกินน่ะไปสรรหาเนาะ
อืม
แล้วก็เอาเขียงเดี๋ยวให้มันเขียง
เออใช่เขาบอกว่าเออ
เขียงบ้านนี้น่าสงสารมากเลยใครจะบริจาค จากน้องมิ้นใครจะบริจาคเขียงน้องมิ้นบ้างนะคะ
บริจาคมานะ หาใหญ่ๆมาให้หน่อยสิเรียกมาดูบ้าน
เขียงเขียง เขียงน่าสงสารมากเลย
กดไลค์กดแชร์นะคะ ครบร้อยร้อยไลค์ร้อยแชร์เดี๋ยวจะซื้อเขียงให้มินนี่ใหม่
เอาชิ้นใหญ่ๆเลยนะ มีดมีด
โอ้โหย
หนูก็ว่าอยู่พี่ก็ไม่เข้า
คือบะมี่
โอ้ย
คือบะมี่โอ้เสียดายปลาชิ้นนี้สามสิบเจ็ดยูโรอะดูมีดดิ
โอ้
ดูสิ อุ้ยหายเลยก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ต้องละ
อืมจิ้มเลย
วัว เชื้อโรคไม่ทำงาน พยาธิมันเป็น อื
ดูมีดน้องมิ้นน่าสงสาร
ม อ
น่าสงสาร
ื
ลุงนี้พกมีดมาจากบ้าน
ม อื
ลืมบอก
ม เสียดาย ราคาปลาเลยอะ
ที่จริงนะหั่นปลาน่ะเขาต้องหั่นแบบนี้นะ
พี่ไปสั่งมาร้านไหนอ่ะ
เนี่ยร้านข้างบ้านเนี่ยหน้าบ้านหน้าบ้านโอ๋อะข้างบ้านแม่โอ๋อะ
อ๋อ
ต้องหั่นปลาเขาหั่นอย่างนี้หั่นแบบชิ้นใหญ่เราอยาก
ใช่ใช่
โอ้ยนี่ไงมันถึงจะฟิน
อืม
มันต้องแบบอืม
ต้องหา ได้ไหนละ
มันต้องอย่างนี้
ดูหน้าดูหน้าดูหน้าตอนนางหั่น
นี่ เราต้องหั่นหนาๆนิดนึงเต็มปากเต็มคำเนาะ
ดูหน้าดูหน้าความหั่นของ
ที่ไปสั่งบอกว่าขอแบบที่เอามาทานแบบซูชินะแบบสดนะน้องมิ้นขาเอาอันนี้ไปก่อนค่ะลูก
ที่หายไปสามชั่วโมงคือสิ่งนี้ใช่ไหมอ๋ออีฉันก็เป็นคน
น้องมิ้นจะตัดก็ตัดเอา จะตัดก็ตัดเอา คือชิ้นหนานะ เพราะว่าเอามาจิ้มแบบซีฟู้ดถ้าชิ้นบางๆก็อย่างเงี้ยค่ะ
ฟินอ่ะ
เนาะ
แหละ
ไปเถอะตามสไตล์เราแม่บ้านแม่บ้าน
เออเอาแม่บ้านแบบแม่บ้าน
ได้ค่ะ
เราไม่ได้ไปอยู่ในไอ
มั่วๆเอาแม่บ้านมั่วๆเนาะ
เน้น ใช่
ภัตตาคาร
เราไม่ได้ไปอยู่ในพัฒคารอันนี้เป็นที่ที่
มั่วฉุม
ต้องเข้าใจค่ะต้องเข้าใจค่ะ
มั่วสุมของพวกเรา
นี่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 น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
อ๋อ
เออเออมีดอันคมเหรอเอามาตัด
เท่าไหร่เนี่ย
เอามาจากสเปนเลยเหรอทะเลเหรอ
เอามาจาก พูดพี่ก็ว่าไป
มารอค่าเหรอ
พี่ก็ว่าไปจากสเปน นี่เห็นว่าไปตกกัน
ซื้อร้านได้ไหม ร้านของโอใช่ไหม
ร้านในนี่ไงบ้านเราไงหน้าบ้านเราไง
ว้า ว
เนี่ย
ของโอใช่ไหม
อันนี้ก็เอาถ้วยมาใส่ไอวาซาบิ มันต้องช้อนนี้ถึงจะฟิน
อืมอืม
เออ
แล้วเราก็ราดนะ
อร่อยอ่ะอันนี้คือย่างใช่ไหม
อันนี้ก็มาหา
ใช่ อ
เออแบบนี้แหละแบบนี้แหละ
ื ม
แบบนี้แหละผักผัก
อื
ว้าว
ม
ขอฟินแบบวาซาบิหน่อย
ลืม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 
โอ้ย
โอเค let's go แล้วก็อันนี้ เปิดเลยไหม
เปิดเปิดเปิด อืมไปทำบุญแล้วใช่ปะ
ใช่ค่ะ ทำแล้วนะ
อืมทำไปเท่าไหร่
ทำไปห้าสิบค่ะ
โอ้โห ห้าสิบยูโรเยอะนะกับสถานการณ์เช่นนี้
เยอะ
ดูน่ากลัวแต่มันอร่อยนะ
ยันเนี่ย
หนวดเนี้ยประมาณสามสิบนิดนิด
เสร็จแล้ว
สามสิบยูโรนะก็โอเคนะ
นิดนิดกว่ากว่าหมดเนี่ยสองอย่างนี้นะหกเกือบเจ็ดสิบเนาะหกสิบ
โอ้โห
หกสิบหกอ่ะ
พี่
หกสิบห้าจุดอะไรสักอย่างนี่แหละ
เออเออเดี๋ยวเอามั่งเพื่อความอยากของปาก
หกสิบห้าสี่สิบเก้า
ให้เขาเลี้ยง
เออ
เอฟ ซี เอฟ ซี forever
เอฟ ซี Forever เนี่ยคนเนี้ย คนนี้เจดัน <laughs> สองคนเนี้ยเจดัน
เจ๊ดัน
อืมอ่ะ
ใช่
อ่ะนั่งลงนั่งลงพี่ฝุ่นแต่แกงหน่อไม้ก็ยังอยู่
<laughs> ขนมจีนก็มี
ขาดไม่ได้เลยเนาะ
น้ำพริกแม่อีพิมก็มา
เออขาดไม่ได้เลยอ่ะขาดไม่ได้เลยอ่ะ
ญี่ปุ่นก็มี
ญี่ปุ่นก็มีอีสานก็มี
เออขาดแกงไตปลากับแกงอ่อมนะเนี่ย
เนาะ
เออ นี่อีสานเหนือใต้นะวันนี้น่ะ
ใช่
เออเออ
สามเกลอ
โอเคมาทานด้วยกัน
จบข่าวเลยเขาเรียก
มาโอ้ยจิ้มเลยจ้า
เนี่ยพี่จันเออให้โอเออให้โอ
โอมาโอ
คิดถึงโอ
<laughs> ดูสิคิดถึงขนาดไหน
โอร้านที่ร้านบ้านโอมาเธออะ
เออร้านนั้นแหละ
ตอนเธออยู่ตอนโออยู่ไม่เคยจะซื้อกันมากิน
ไม่มี
ตอนนั้นยังไม่มีรายได้
อร่อย
เป็นไงบ้าง ไม่รู้จะเอาอันไหนก่อนดีอ่ะ
ตำรวจมานี่รออ่ะ เดี๋ยวโชว์ใบฉีดวัคซีน
พี่เหรอ
อืม
โอเค Dankeschön
ของพี่ ฉันจะกิน
อันนี้ก็เซฟเนาะ
ปลาดิบๆปลาที่โทษดูสิ
ดื่มน้ำกัน ขอดื่มน้ำก่อนแก้วหนึ่ง
ตามมารยาทอยู่แล้ว
ปลา
ตามมารยาทคนเยอรมันดื่มก่อนกิน
ที่โต๊ะ ดื่มน้ำนี่เป็นยังไงบ้าง
เออเดี๋ยวเราค่อยตามด้วยน้ำนั้น
น้ำน้ำเก็บไว้เถอะ
Prost Prost
เอาไว้ให้พี่กิน
โปรส
ตุ่มกินบ่ได้หรอก
แบบนี้
ได้
มามามาอย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ มา
แมนเริ่มเลยหนังเนี่ย
ดาดาดาอุ้ย
ยากนานๆจะเห็นยากนานๆจะเห็นคุณแบบกะปิกินมา
อือหือ
เอาใส่นี่ใช่ไหม
อือหือ
ฮะ กินกับอันนี้เนาะ
ฟินเนาะฟินใช่ไหม
กินกับนี้เนาะ
อืม
ฟินแบบสุดๆเลยอะไม่ได้ค่ารีวิวนะ
เธอดูสิ
อ่ะดิมินนี่มินนี่กิน
เนี่ย
อืม
ยำ
อื
มชิ้นนี้เพื่อเธอ
อร่อย
ใช่มากมากเสือกซัดข้าวเหนียว แล้วเสือกข้าวเหนียวไก่ย่างขนมจีนแกงหน่อไม้ไปก่อน
ไหนข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมีอีกไหม
นี่นี่
เออเอา
อร่อยอ่ะ
แอมพวกเราคิดถึงเธอมาก
ใช่ไหม แอมเธอพลาดงานนี้
แอมเธอพลาดแล้วล่ะ
ตูม นี่อันนี้ข้าวเหนียว
อืม มีไหมเนี่ยเคยเห็นไหมเนี่ยปลาดิบกับข้าวเหนียว
น้องมิ้นอยาก
จริงๆต้องทำแจ่วนะ
นี่
เอ็มลืมละ
อร่อยอุ้ยน้องมิ้นนึ่งข้าวเหนียวแบบดีมากอ่ะ
อร่อยเนาะใช่
นี่นี่นี่อีสาน
อีสาน
อร่อย
กับเจแปนิสเขาทำยังไง
Japanese โอ้ โอ้ จวบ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 
อืม อื
อื
ม
มฟินฟินฟิน
อืม
ป้าไม่เคยกินปลาแบบนี้เลย
มาดู
อืม
เนี่ย
ครั้งแรกในชีวิตเลยเหรอมิน
อืม
ฮะ
อือหือ
อืม
ขอบคุณช่องนะคะ
ก็
อืม
ที่ทำให้เราได้กินอาหารอะไรดีๆขอบคุณทุกคนค่ะที่มินได้ลิ้มลอง
ขอบคุณทุกคนนะคะที่ทำให้น้องมิ้น ได้ได้ได้อืม
อาหาร
เพราะสัญญาไว้เนาะ
แบบนี้แบบนี้
กินแต่ซูชิแต่ไม่ได้กินแบบนี้
ใช่งั้นขอวางกล้องนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอาบ๊ายบายคณิสาด้วย
หันกล้อง
บ๊ายบาย